สวัสดีครับ ผมเรืองกิตนะครับ วันนี้ผมจะพามาสวนลุงแดงอยู่บ่อเวนจันทบุรีนะครับ ใช้พาวเวอร์กรีนอย่างเดียวนะครับหรือ เก้า เกษตรนาโน ตอนนี้ดอกสวยมากนะครับ ออกดอกนะครับ สารสะสมครับ ดอกออกยันต้นลำต้นนะครับ ออกตลอดนะครับ ออกเยอะมากครับ ชาวสวนพอใจ ใช้มา ยี่สิบ ประขวดแล้วครับ นี่ครับดูใบครับ ใบนี้ออก ประมาณสามสี่ร้อยต้นนะครับ สวนนี้ครับ นี่ครับดูออก ทั้งลำต้น โคน นี่ครับดูนี่ครับออกตลอดนะครับ อืม ออกเป็นพวงๆเลยนะครับ ใบสวยเขียวใบใหญ่ นี่ครับ เยอะออกเยอะ สวนใหญ่ พุ่มใบเยอะ สวย นี่กำลังออก